SLN Facts from Football วันนี้ขอเสนอ แมนยูสปอร์ติ้งเปลี่ยนโค้ชทั้งทีแต่ไม่ดีสักฝ่าย ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ หลังจากที่ประกาศปลดเอริกเทนฮากฝั่งของ Manchester United ก็เร่งเฟ้นหากุนซือถาวรคนใหม่ในเร็วที่สุดเพื่อหวังจะให้กอบกู้ผลงานของปีศาจแดงในซีซั่นนี้ สุดท้ายสโมสรก็ไปทาบทามโค้ชหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงอย่าง Ruben Amorim และเขาก็ตอบรับโอกาสนั้น แต่จนถึงตอนนี้ผลงานที่เคยตั้งเป้าว่าจะดีขึ้น กลับเป็นจุดที่สาวก Red Devils ยังมองไม่เห็น ส่วนอีกทีมที่เสียกุนซือไปอย่าง Sporting Lisbon จำเป็นต้องผลักดันโค้ชชุดเยาวชนขึ้นมาสานต่อความร้อนแรงที่อโมริมได้ฝากเอาไว้ ซึ่งผลปรากฏว่าฟอร์มที่เคยดุเดือดก็ดันมาสะดุดไม่เฉิดฉายเหมือนเก่า นั่นเท่ากับว่าการเปลี่ยนกุนซือของสองสโมสรไม่สามารถทำให้ทีมมีผลงานที่พัฒนามากขึ้น ในฟากของ Manchester United ช่วงต้นฤดูกาลทีมมีเอริกเทนฮากที่ยังคงได้โอกาสกุมบังเหียนเป็นซีซั่นที่สาม และพอเริ่มแข่งไปได้สักระยะ ความมั่นใจที่เคยเผยออกมาก็เริ่มถดถอย เช่นเดียวกับฟอร์มของผู้เล่นก็เริ่มเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ สิบสี่ นัดทุกรายการที่ อี ที เอช คุมทัพปีศาจแดงในซีซั่นนี้ เขาพาทีมชนะแค่ สี่ เสมอ ห้า แพ้ ห้า ยิง ยี่สิบเจ็ด แต่เสียมากถึง ยี่สิบสี่ ลูก โดยที่เกมลีกพวกเขาหล่นลงไปรั้งอันดับ สิบสี่ นั่นจึงเพียงพอแล้วที่เอริกเทนฮากจะหมดโอกาสในการ support จากบอร์ดบริหาร โดนปลดออกไปในปลายเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างที่แมนยูมองหากุนซือใหม่ พวกเขาก็ให้รุดฟานนิสเตรอยขยับขึ้นมาคุมทีมเป็นการชั่วคราว ซึ่งผลงานก็ถือว่าดีเยี่ยม ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง จาก สี่ นัดที่คุมทีมทุกรายการ จนถึงเวลาที่ Ruben Amorim นายใหญ่วัย สามสิบเก้า ปี เดินเข้ามายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยทัพปีศาจแดงยอมจ่ายเงินกว่า สิบเอ็ด ล้านยูโร เพื่อฉีกสัญญาอโมริมและทีมสตาฟให้ตามมาจากสปอร์ติ้งลิสบอน แถมสโมสรยังให้ค่าเหนื่อยกับอโมริมปีละประมาณ เจ็ด ล้านปอนด์ ซึ่งมากกว่าที่เก่าเกือบ สาม เท่า ช่วงแรกเริ่มที่เขามาคุมทีม ผลงาน สาม เกมแรกรวมทุกรายการ ผลคือชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ทว่าหลังจากนั้นแมนยูนั้นพลาดท่าพ่ายต่ออาร์เซนอลกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็จะ comeback กลับมาได้ด้วยการเฉือนวิกตอเรียเพลเซนในศึกยูโรปาและสามารถบุกเอาชนะเพื่อนบ้านสีฟ้าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงรังเอติฮัดสเตเดียมด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง จากประตูชัยนาทีบาปของอามัดเดียโล แต่พอผ่านพ้นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เหมือนว่าทัพปีศาจแดงจะฟอร์มช็อตไปดื้อๆ เกมรุกที่เคยยิงได้ก็ตีบตัน ส่วนเกมรับก็ยิ่งพังภาพไปกันใหญ่ ส่งผลให้ทีมแพ้คู่แข่งถึง สี่ เกมติดรวมทุกรายการ ทั้งการแพ้สเปอร์สในเกมรอบก่อนรองของศึกคาราบาวคัพด้วยสกอร์ สี่ต่อสาม หนำซ้ำยังมาแพ้ต่อบอร์นมัธ ศูนย์ต่อสาม พ่ายวูฟ สองต่อศูนย์ และล่าสุดคือการเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลที่สกอร์เดียวกัน สรุปแล้วสี่นัดหลังสุดรวมทุกรายการ ทีมของ Ruben Amorim ยิงได้แค่ สาม แต่เสียมากถึง สิบเอ็ด ประตู กลายเป็นว่าด้วยฟอร์มอันสวิงสวายพาให้แมนยูไนเต็ดตกกลับลงมายังอันดับที่ สิบสี่ ดังเดิม ตัดภาพมาที่ฝั่งของ Sporting Lisbon ในยุคของ Ruben Amorim ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ เขาพาทีมลงแข่งทุกรายการกว่า สองร้อยสามสิบเอ็ด นัด ชนะไป หนึ่งร้อยหกสิบห้า เสมอและแพ้เท่ากันที่ สามสิบสาม เกม แถมมีส่วนช่วยสิงโตเขียวขาว เดินหน้ากว้านแชมป์ในประเทศมาได้หลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลีกโปรตุเกส สอง สมัย โปรตุเกสลีกคัพ สาม สมัย และโปรตุเกสซูเปอร์คัพอีกหนึ่งสมัย นับเป็นโค้ชรุ่นใหม่ที่พาทีมฟอร์มดี คว้าแชมป์มา หก ถ้วยภายในเวลาเกือบ ห้า ปีที่ลิสบอน จนมาถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ทาง Sporting Lisbon ยังคงสานต่อฟอร์มจากที่คว้าแชมป์ลีกในปีก่อน พาให้ทีมของ Ruben Amorim มีผลงานที่เข้าตาไปทั่วทั้งยุโรป โดยเฉพาะในศึก ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่พวกเขาเปิดรังถล่มแมนซิตี้โดยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง แถมในลีกสูงสุดอย่าง Primeira Liga ทัพสิงโตเขียวขาวก็ดูโหดไม่ต่างกัน สิบเอ็ด นัดในลีกโปรตุเกสเขาพาทีมชนะรวด ยิงไปมากถึง สามสิบเก้า ลูกและเสียเพียงแค่ ห้า ประตู พาให้ลิสบอนพุ่งขึ้นไปรั้งจ่าฝูง แบบที่มีแต้มนำห่างอันดับสองอย่างเบนฟิกามากถึง ห้า คะแนน กระทั่งวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวของ Ruben Amorim ก็ถูก Manchester United ฉีกสัญญาคว้าตัวไปในราคา สิบเอ็ด ล้านยูโร โดยตำแหน่งกุนซือที่ว่างลง สโมสรก็เลื่อนขั้นทาง joaopereira อดีตแบ็คขวาของทีมที่ทำงานคุมสปอร์ติ้งในชุดเยาวชน ให้ขึ้นมาทำหน้าที่แทนอาโมริมภายใต้สัญญา สอง ปีครึ่ง หวังให้โค้ชหนุ่มวัย สี่สิบ ปี เดินหน้าสานต่อฟอร์มที่กุนซือคนก่อนหน้าได้ฝากเอาไว้ นัดแรกในยุคของ joaopereira คือการพาสปอร์ติ้งลิสบอนถล่มเอาชนะอามารันเตในศึกโปรตุเกสคัพที่สกอร์ หกต่อศูนย์ แต่โปรโมชั่นโค้ชใหม่และฟอร์มดีก็หมดลงอย่างไว เพราะเกมถัดมาพวกเขาพ่ายต่ออาร์เซนอลในศึก ยู ซี แอล แบบขาดวินที่สกอร์ หนึ่งต่อห้า และหลังจากโดนปืนใหญ่ถล่ม สิงโตที่เคยเขี้ยวแกร่งก็ดันเขี้ยวกุดแพ้รวดเพิ่มอีก สาม เกม ส่งผลให้ทีมหยุดสถิติชนะรวด แถมโดนคู่ปรับตัวฉกาจอย่างเบนฟิกาแซงหน้าขึ้นบัลลังก์จ่าฝูงไปอีก นับเป็นช่วงเวลาที่สิงโตตัวนี้ออกอาการโซซัดโซเซอยู่พอสมควร วันเวลาผ่านไปในช่วงเดือนธันวาคมกุนซือวัย สี่สิบ ปีกลับไม่สามารถรักษาฟอร์มที่ร้อนแรงของลิสบอนเอาไว้ได้แปดนัดทุกรายการที่joaopereira ในโอกาสคุมทีม ผลคือชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ยิงไป สิบสี่ แต่เสียถึง สิบสาม ลูก โดยเกมล่าสุดในยุคเขาคือการเสมอกับกิลวิเซนเต ทีมกลางตารางแบบไร้สกอร์ แม้ว่า สาม เกมหลังสุด joaopereira จะพาทีมไม่แพ้ใคร แต่ด้วยฟอร์มองค์รวมที่เกิดขึ้นทำให้ลิสบอนตัดสินใจปลดเขาออกจากทีมในช่วงวันคริสต์มาสที่ผ่านมาหลังเข้ามาทำงานได้เพียงแค่ หก สัปดาห์เท่านั้น ต่อให้ซีซั่นนี้ทีมจะยังเกาะกลุ่มหัวตาราง แต่ Sporting Lisbon กลับมีการเปลี่ยนโค้ชมาแล้วถึง สอง รอบ โดยคนล่าสุดที่สโมสรไปทาบทามมาได้แก่รุยบอร์เกส อีกหนึ่งโค้ชอายุน้อยชาวโปรตุเกสวัย สี่สิบสาม ปี เป็นการไปฉีกสัญญามาจากวิตอเรียกิมาไรชในราคาประมาณ สี่จุดหนึ่ง ล้านยูโร ซึ่งเขาประเดิมคุมทีมคว้าชัยไปแล้วเรียบร้อย เรื่องการเปลี่ยนเก้าอี้กุนซือกลางซีซั่นแบบที่ยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาเพื่อดึงคนที่ต้องการให้ย้ายมาถือเป็นความเสี่ยงที่สูงไม่น้อย เพราะมีโอกาสที่ฝ่ายเสียโค้ชจะเกิดปัญหา แต่ในเคสของ Manchester United กับ Sporting Lisbon ทั้งสองฝ่ายดันเจอแต่ปัญหาที่น่าปวดหัว อย่างทัพปีศาจแดง พวกเขาต้องจ่ายเงินชดเชย สิบ ล้านยูโรให้เอริกเทนฮากแถมจ่าย สิบเอ็ด ล้านยูโรเพื่อดึง Ruben Amorim รวมถึงทีมงานมาจาก Sporting Lisbon ซึ่งผลงานณตอนนี้ก็ดูจะยังไม่เข้ารูปเข้ารอย และสุ่มเสี่ยงที่จะย่ำแย่ไปมากกว่านี้ ขณะที่ Sporting Lisbon แม้พวกเขาจะได้เงินมา สิบเอ็ด ล้าน แถมใช้โค้ชเยาวชนขึ้นมาหวังสานต่อ เพราะว่าผลลัพธ์กลับผิดคาด ทีมเริ่มปราชัยหลายเกมติดต่อกัน มิหนำซ้ำยังเคยเสียบัลลังก์จ่าฝูงให้เบนฟิกามาแล้ว สุดท้ายบอร์ดบริหารก็อดรนทนไม่ไหว ไล่โค้ชที่เพิ่งให้โอกาสมาแค่เดือนครึ่ง ซึ่งต้องจ่ายค่าชดเชยไปอีกเป็น สิบ ล้านยูโร รวมถึงควักเงินอีก สี่ ล้าน เพื่อฉีกสัญญาจ้างโค้ชใหม่มาจากทีมอื่น แม้ว่าตอนนี้ทีมจะยังได้ลุ้นจ่าฝูง แต่ด้านหลังพวกเขามีทั้งปอร์โตและเบนฟิกาที่ทำคะแนนไล่จี้หายใจรดต้นคอนับเป็นการที่สิงโตเขียวขาวต้องเจอกับสถานการณ์อันยากลำบากในการลุ้นและป้องกันแชมป์ลีกซีซั่นนี้ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ